สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะ กลับมาพบกับตัวเลขของหวยลาวประจำงวดวันที่ 19 สิงหาคม 2563 สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูนะคะ วันที่ 19 มีหวยลาวนะคะ 19 สิงหา ทดแทนนะคะ เป็นลาวทดแทน เดี๋ยวจะแปลกใจ สำหรับใครที่เคยดูประจำอยู่แล้วก็จะเข้าใจนะคะว่าทุกๆวันพุธที่ 3 ของทุกเดือนจะเป็นหวยลาวทดแทนนะคะ คือการออกรางวัลปกติทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่าง แต่เพียงแต่ว่าเป็นรอบพิเศษเพิ่มเข้ามาจากยุคโควิดเนาะ สูตรที่รอบนี้พูดถึงรอบนี้ก่อน ตัวเลขชุดนี้นะคะเป็น 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบนก็คือหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ โดยการใช้ 2 สูตรคำนวณเหมือนเดิม 6 งวด 3 งวดนะคะ เริ่มคำนวณ 6 สิงหาคม สูตรแรกเนี่ยใช้หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหน่วยคูณด้วย 2 บวกด้วย 4 สูตรที่ 2 นะคะ เราใช้หลักพันบวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 2 หลักหน่วยบวกด้วย 8 นะ แล้วก็ ใครที่ดูคลิปนี้เมื่องวดที่แล้วนะคะ เราก็จะมีลงแถม ในส่วนของเลขวิ่ง นะคะ บนล่างให้ดูให้จบนะ เป็นตัวเลขกี่งวดแล้ว 8 งวด สูตรเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไว้ลงท้ายคลิปแล้วกันเนาะว่า งวดที่แล้วเข้าแล้วก็งวดนี้จะได้เลขอะไรนะคะ เอามารวมไว้ที่สูตร เอามารวมไว้ที่คลิปเดียวกัน นะ จะได้หาง่ายๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณของ 2 ตัวบนก่อนนะคะ ก็จะเริ่มจาก หลักหมื่นคือ 7 คูณ 2 นะคะ เป็น 14 หลักหน่วยคือ 8 คูณ 2 เท่ากับ 16 บวกด้วย 4 6 บวกกับ 4 ได้เท่ากับ 10 10 บวก 4 ได้เท่ากับ 14 สูตรที่ 2 ใช้หลักพันคือเลข 0 บวกด้วยหลัก 10 คือเลข 3 คูณ 2 ได้ 6 บวกด้วยหลักหน่วยคือเลข 8 ตามด้วย 8 คงที่ 6 บวก 8 ได้เท่ากับ 14 4 บวกกับ 8 ได้เท่ากับ 12 ได้ 2 ตัวคือ 42 วันที่ 10 สิงหาคม 2 ตัวบนออก 42 ตรงทั้ง 2 หลักนะคะสำหรับรอบแรก งวดที่ 2 นะคะ เราใช้หลักหมื่นคือเลข 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 หลักหน่วยคือ 2 เหมือนกันนะคะ 2 คูณ 2 ก็ได้ 4 บวกด้วย 4 คงที่ 4 บวก 4 ได้เท่ากับ 4 บวก 4 ได้เท่ากับ 8 8 บวกกับ 4 ได้เท่ากับ 12 สูตรที่อะไรสูตรที่2ใช้หลักพันคือเลข9บวกด้วยหลัก10คูณ2 4คูณ2ได้8บวกด้วยหลักหน่วยนะคะเราก็บวกด้วย8คงที่9บวกกับ8ได้เท่ากับ17 7บวกกับ2ได้เท่ากับ9 9บวกกับ8ได้เท่ากับ17คำนวณออกมาคือ2กับ7วันที่13 2ตัวท้ายเนี่ยเขาออก72นะคะก็จะเป็นสลับตำแหน่งกันนะคะงวดนี้ มาดูงวดที่3นะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือเลข1 1คูณ2ได้2หลักหน่วยคือ2คูณ2ได้4บวกกับ4 2บวกกับ4 2บวก4ได้เท่าไหร่4เป็น6 6บวกกับ4ได้เท่ากับ10สูตรที่2นะคะใช้หลักพันก็คือเลข3บวกด้วยหลัก10คือ7คูณ2เท่ากับ14บวกด้วยหลักหน่วยคือเลข2บวกด้วย8 3บวก4ได้เท่ากับ3บวก4ได้เท่ากับ7 7บวกกับ2เป็น9 9บวกกับ8ได้เท่ากับ17ได้สูตรตัวเลขคือ0กับ7 17สิงหาคมออก07นะคะ2ตัวบน ก็ตรงตำแหน่งแล้วสำหรับงวดนี้17สิงหาคมนะคะหลักหมื่นคือเลข0คูณ2ได้0หลักหน่วยคือ7 7คูณ2เท่ากับ14บวกกับ4คงที่นะคะ4บวก4ได้8สูตรที่2ใช้หลักพัน หลัก10คูณ2หลักหน่วยบวก8 7บวก7เท่ากับ14 4บวกกับ8ได้เท่ากับ12นะคะก็คำนวณออกมาคือตัวเลข8กับ2ถ้าตามด้านบนนะคะก็จะมีเพียง1งวดที่คืองวดนี้ที่ไม่ตรงนะคะแล้วก็2งวดตรงตามหลัก การไว้ก็คือ2กับ8ก็คือไปกลับนั่นเองนะคะก็คือเพิ่มมาอีกแค่ชุดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขของ ตัวเลขเลขวิ่งนะคะ แถมเลขวิ่งไป ชุดนี้นะคะเป็นสูตรเลขเด่นบนล่าง เคยให้เมื่องวดที่แล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นรู้สึกก็จะมีลงให้บ้างสำหรับสูตรนี้แล้วถ้าเกิดใครที่คุ้นคุ้นอยู่ว่าเอ๊ะหน้าตาคือหลักหมื่นคูณ2หลักหน่วยคูณ2บวก4คุ้นๆกับสูตรเมื่อสักครู่นะคะคือเราจะบอกว่า สูตรตัวเลขที่ใช้ในช่องนะคะแล้วก็มันเป็นสูตรที่ใช้รวมนะคะรวมในช่องก็มีการจับแยก ชุดไหนที่จับแล้วได้เป็นเลขชุดก็จะใช้สูตรนั้นต่อนะคะหรือบางสูตรอาจจะไม่ได้เอามาเปิดเผยให้ดูส่วนสูตรไหนที่ใช้ต่อได้ยาวๆและเป็นเลขเด็ดเราก็จะใช้ต่อ อย่าง เมื่อสักครู่ถ้าใครจำได้ มันก็คือสูตรนี้เองนะคะหมื่นคูณ2หน่วยคูณ2บวก4หมื่นคูณ2หน่วยคูณ2บวก4ซึ่งถ้าเกิดใครที่รู้ผลลัพธ์แล้วเมื่อกี้เราก็คำนวณไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าได้ตัวเลขเป็นเลขอะไรถ้าจำได้หรือใครจำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปดูเมื่อสักครู่นะคะผลคำนวณออกมาแล้ว ทีนี้เราก็จะบอกว่า ถ้ารู้แล้วนะคะสูตรนี้ใครอยากลองคิดดูไปคิดดูย้อนหลังได้เลยหรือถ้าเกิดไม่อยากดูแบบเสียเวลานะคะก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านั้นที่เป็นเลข2ตัวบนนะคะแล้วก็จะเป็นสูตรนี้แหละที่ลงให้ในตอนท้ายของคลิปนะคะส่วนใครที่อยากจะข้ามเลยนะคะเอ๊ะขอดู ไม่อยากดูย้อนแล้วว่าขอดูแบบ งวดล่าสุดเลยได้ไหม อ่ะได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาเนาะเพราะว่ามันก็คือสูตรเดิมที่เคยลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราคำนวณให้ดูสัก2งวดแล้วกันนะคะอ่ะสูตรเขาว่าด้วยหลักหมื่นคูณด้วย2ตัวนี้ก็คือหลักเอาเริ่มที่วันที่10นะคะหลักหมื่นคือ2 2คูณ2ก็คือ4แล้วก็บวกที่หลักหน่วยคูณ2นะคะ2คูณ2ก็คือ4บวกกับ4นี่เลย4บวก4ได้8 8บวกกับ4ได้เท่ากับ12ผลวันที่13ออกเป็น3172นะคะก็ตกที่หลักหน่วยนะ งวดวันที่13นะคะหลักหมื่นคือเลข1คูณ2ได้เท่ากับ2หลักหน่วยคือ2คูณ2ได้เท่ากับ4บวกกับ4คงที่นะคะ2บวกกับ4ได้เท่ากับ6 6บวก4ได้เท่ากับ10งวดที่แล้วคำนวณได้เลข0ออกมา วันที่17 7707ไปตกที่หลัก10เหมือนเดิมนะคะกลับมาที่หลักนี้ ชุดนี้ไม่ได้เน้นหลักไหนนะคะมาได้ทั้งบนและล่าง อ่ะ อันนี้คืองวดล่าสุดนะคะหลักหมื่นเนี่ยคือเลข0คูณ2ได้0หลักหน่วยคือเลข7 7 2เป็น14บวกกับ4นะคะ ก็ได้ตัวนี้เลย4บวก4ได้เท่ากับ8ตัวนี้คือตัวเลขที่คำนวณได้ในงวดนี้นะใครที่อยากดูเดี๋ยว แป๊บหนึ่งหาให้ นะคะตัวนี้ก็เป็นหน้าตาเหมือนกันเพราะว่าใช้แพทเทิร์นเดิมนะคะก็จะ บอกแล้วว่ามัน ไม่ได้เน้นที่หลักไหนนะ หลักหน่วยหลักพันหลักสิบ หลักพันหลักพันหลักสิบหลักหน่วยนะคะรอบล่าสุดได้0ก็ไปตกที่หลัก10นะคะก็เป็นกระดาษชุดเดียวกันเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะใครข้ามได้หรือว่าใครอยากจะดูผลก็เลื่อนมาดูท้ายคลิปได้เลยนะสำหรับสูตรนี้คลิปนี้นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ